แก้วมังกรคุณผู้ชม แก้วมังกรนกแก้ว เกิด ลูกสุกแล้วคุณผู้ชม มะละกอริวปลูกไว้ กำลังติดลูกเลยเดี๋ยวอีกหน่อยก็ตำแล้วคุณผู้ชม กระแสไม้ด่างกำลังมาแรงคุณผู้ชมนี่คือมะเขือด่างด่างโดยธรรมชาตินะคุณผู้ชม ริวกำลังตัดใบข้าว ตัดเพื่อให้เขางอกขึ้นมาใหม่ ไข่ไก่ไข่ไปทั่วทีปทั่วแดนคุณผู้ชม เดิน กินเลยเดินสิ ฝนตกคุณผู้ชม บรรยากาศดีดี นี่คือหน่อไม้กิมซุงคุณผู้ชม ปลูกง่ายโตไว หน่อเยอะด้วย อันนี้ริวปลูกมา5 ปีแล้ว ไม่ไหวจะเก็บหน่อคุณผู้ชม ลำต้นก็ใช้งานได้ดี เนื้อแข็ง ปล้องค่อนข้างจะตันคุณผู้ชม ถือว่าใช้ประโยชน์ได้ทั้งกอเลยแหละ ปลูกไว้แค่นี้ก็กินไม่หมดคุณผู้ชม แบ่งปันเพื่อนบ้าน แล้วก็เหลือก็ขายได้ นี่กำลังเก็บหน่อเพื่อไปให้แม่ทำหน่อไม้ส้มคุณผู้ชม
มาไถหนูดินมาใส่
ทำหน่อไม้ส้มต้องเลือกหน่อที่มันยาวๆหน่อยนะคุณผู้ชมมันจะเก็บได้นาน ที่สำคัญไผ่กิมซุงเป็นไผ่ที่ไม่มีหนามคุณผู้ชม ไม่รกด้วย ตัดแต่งต้นทำให้ทรงพุ่มโล่งโปร่งสบาย เป็นร่มเงาได้ดีด้วย ไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งที่ปลูกไว้เลี้ยงไว้จะขายสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำคุณผู้ชม แต่เพื่อบริโภคในครัวเรือน มีมากก็แบ่งปันเพื่อนบ้าน เหลือจากนั้นก็ขายเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆคุณผู้ชม ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องคนจรจัด คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า เอาไปให้แม่ทำหน่อไม้ส้มคุณผู้ชม